สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับ จากข้อมูลที่เรามีทั้งประวัติ บทความบันทึกต่างๆ เกี่ยวกับหลวงปู่ทิมอิสริโกแห่งวัดละหารไร่ระยอง แล้วก็วัตถุมงคลที่เป็นตำนานเลย อย่างเอ่อพระขุนแผนผงพรายกุมาร เราจะมาลองเจาะลึกกันดูว่าอะไรคือแก่นของเรื่องนี้ที่ทำให้คนยังพูดถึงกันอยู่ครับ
ค่ะ เป็นหัวข้อที่เอ่อน่าสนใจจริง ๆ ค่ะ เพราะมันมีหลายมิติมาก ทั้งเรื่องประวัติพระเกจิอาจารย์ที่ปฏิบัติดีมากๆนะคะ แล้วก็ความเชื่อเรื่องมวลสารที่อืมค่อนข้างจะลี้ลับนิดหนึ่ง รวมถึงประสบการณ์ที่ผู้คนเขาเล่าต่อๆกันมา มันสะท้อนศรัทธาที่เข้มข้นมากค่ะ
น่าสนใจครับ งั้นเราเริ่มที่องค์หลวงปู่ทิมก่อนเลย ท่านเป็นใคร มีความสำคัญยังไงครับในเรื่องนี้
ท่านเป็นพระที่เอ่อชาวระยองแล้วก็คนในวงการพระเครื่องเนี่ยให้ความเคารพสูงมากๆค่ะ ท่านเป็นที่รู้จักในเรื่องการปฏิบัติกรรมฐานที่เคร่งครัดมาก ถือสันโดษฉันมื้อเดียว แล้วก็เอ่อไม่ฉันเนื้อสัตว์มาหลายสิบปีเลยนะคะ ท่านเป็นหลานแท้ๆของหลวงปู่สัง ผู้ก่อตั้งวัดละหารไร่ แล้วก็ได้สืบทอดวิชาอาคมเก่าแก่มาด้วยทำให้คนเชื่อกันว่าท่านมีพลังจิตสูงส่งอะค่ะ
ครับ การปฏิบัติที่เข้มงวดของท่านนี่ ดูเหมือนจะเป็นพื้นฐานสำคัญเลยนะครับของความศรัทธา แล้วจุดที่ทำให้ท่านเอ่อโด่งดังในวงกว้าง โดยเฉพาะเรื่องพระขุนแผนเนี่ย ก็คือเรื่องผงพรายกุมารใช่ไหมครับ ที่มาที่ไปนี่เออมันค่อนข้างจะไม่ธรรมดาเลย
ใช่ค่ะ อันนั้นคือหัวใจสำคัญเลยที่ทำให้พระขุนแผนรุ่นนี้เอ่อแตกต่าง ตามบันทึกแล้วก็คำบอกเล่านะคะ เขาว่าหลวงปู่ทิมเนี่ยมอบหมายให้ลูกศิษย์ไปนำกระโหลกเด็กที่เสียชีวิตในท้องแม่ หรือที่เรียกว่าตายทั้งกลมมาค่ะ จากป่าช้าในฤกษ์ยามที่กำหนดไว้ เพื่อจะนำมาทำพิธี แล้วก็บดเป็นผงที่เรียกว่าผงพรายกุมาร เพื่อใช้เป็นมวลสารหลักในการสร้างพระ อ๋อแล้วก็ยังมีเรื่องพรายแม่ซุ่มอีกกรณีหนึ่งที่มีการพูดถึงการนำน้ำมันพรายมาผสมด้วยค่ะ
โห ฟังดูเอ่อก็ท้าทายความรู้สึกพอสมควรนะครับ แต่ในแง่ความเชื่อเนี่ยเขามีคำอธิบายเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ เพื่อให้เราเข้าใจมุมมองของผู้ศรัทธานะครับ
ค่ะ ก็มีข้อมูลอ้างอิงถึงคำพูดของหลวงปู่ดูวัดสแกนะคะ ที่ท่านเคยอธิบายไว้ว่ามันไม่ใช่การเอาเอ่อตัวผู้รู้หรือวิญญาณมาบังคับใช้นะคะ แต่เป็นการนำธาตุทั้งสี่คือดินน้ำลมไฟ ที่เคยเป็นที่ยึดเหนี่ยวของดวงวิญญาณนั้น มาผ่านพิธีปลุกเสกให้เกิดพลังขึ้นมา แล้วก็มีเรื่องเล่าด้วยนะคะว่า หลวงปู่ทิม ท่านได้ทำพิธีบวชให้ดวงวิญญาณเหล่านั้นแล้ว เหมือนเป็นการเชิญมาร่วมสร้างบุญกันด้วยความสมัครใจ ไม่ใช่การกักขังประมาณนั้นค่ะ เป็นการตีความที่พยายามจะเอ่อเชื่อมโยงให้เข้ากับหลักพุทธศาสนามากขึ้น
อ๋อ ครับ เป็นการตีความที่น่าสนใจนะครับ เพื่อลดทอนความน่ากลัวลงไป แล้วพอนำผงนี้มาสร้างเป็นพระขุนแผนแล้ว มีเรื่องเล่าถึงเอ่ออิทธิฤทธิปาฏิหาริย์หรือพุทธคุณยังไงบ้างครับที่ทำให้คนยิ่งเสาะแสวงหากัน
ค่ะ เชื่อกันว่าพุทธคุณจะโดดเด่นด้านเมตตามหานิยมมากๆ ก็คือเรื่องเสน่ห์ ความนิยมชมชอบ โชคลาภ ค้าขาย แล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ เรื่องเล่านี้มีเยอะมากจริง ๆ ค่ะ ตั้งแต่เรื่องแบบเอ่อเบาๆ เช่น ได้ยินเสียงเด็กมากระซิบเตือนภัย หรือเรียกพ่อพ่อพ่อทั้งที่อยู่คนเดียวอะไรแบบนี้นะคะ ไปจนถึงเรื่องใหญ่ ๆ เลย เช่น ถูกรางวัลใหญ่ หรือว่ารอดพ้นจากอุบัติเหตุ แคล้วคลาดจากศัตรูแบบปาฏิหาริย์อย่างเรื่องที่ว่ามือปืนมาดักยิง แต่มองเห็นเป็นพระสงฆ์นั่งอยู่เต็มรถไปหมดจนยิงไม่ออกอะไรทำนองนี้ค่ะ
ครับครับ
แต่ทั้งหมดนี้ก็เอ่อต้องย้ำนะคะว่าเป็นความเชื่อแล้วก็ประสบการณ์ส่วนบุคคลจริง
ครับ เข้าใจครับ
ๆ นอกจากเรื่องความเชื่อประสบการณ์ต่างๆ แล้วเนี่ย ในแง่ของนักสะสมเอง เรื่องพระขุนแผนรุ่นนี้ก็มีความซับซ้อนอยู่เหมือนกันนะคะ ถูกต้องเลยค่ะ จุดนี้เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกัน คือเรื่องบล็อกแม่พิมพ์ที่ใช้สร้างพระ คือมันมีหลายบล็อกแล้วก็สร้างกันคนละช่วงเวลากันค่ะ อย่างเช่นบล็อกแรกๆที่เรียกกันว่าบล็อกเห็นมีดโกน หรือบางทีก็เรียกบล็อกลองพิมพ์ อันนี้น่าจะสร้างราวๆปี สองพันห้าร้อยสิบหก ตัวอักษรด้านหลังพระจะมีลักษณะหัวตัน พอใช้ไปบล็อกนี้เกิดชำรุด ก็มีการถอดพิมพ์สร้างเป็นบล็อกทองเหลือง หรือที่เรียกว่าบล็อกนิยม อันนี้น่าจะราวๆปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ค่ะ มีการแต่งพิมพ์ให้สวยงามคมชัดขึ้น ตัวอักษรก็จะเป็นแบบหัวทะลุ
อ๋อครับ แล้วความแตกต่างของบล็อกพวกนี้มันสำคัญยังไงครับในวงการพระเครื่อง
สำคัญมากค่ะ เพราะว่ามันใช้ในการจำแนกยุคสมัย ความนิยม แล้วก็เอ่อการประเมินราคาด้วย บล็อกแรก ๆ ที่หายากหรือว่าพิมพ์ที่สวยๆ คมชัดเนี่ย มักจะมีราคาสูงกว่ามาก
ครับครับ
ซึ่งก็นำไปสู่การถกเถียงกันเรื่อง แท้ไม่แท้ หรือว่ารุ่นไหนพิมพ์ไหนที่เป็นที่ยอมรับกันนะคะ มันค่อนข้างจะเข้มข้นเลยในวงการ มันสะท้อนว่าในโลกของการสะสมเนี่ย ความเชื่อเรื่องพลังพุทธคุณมันก็ไม่ได้แยกขาดจากเอ่อมูลค่าทางวัตถุ หรือประวัติศาสตร์ของพระองค์นั้นๆ เลยนะคะ
ครับ
ก็มีหนังสือหลายเล่มที่พยายามจะชี้ชัดเรื่องบล็อกเรื่องพิมพ์พวกนี้ แต่ก็เอ่อยังเป็นประเด็นที่คุยกันได้เรื่อยๆ ค่ะ
โหฟังดูแล้วพระขุนแผนผงพรายกุมารนี่ไม่ใช่แค่เรื่องวัตถุมงคลธรรมดาเลยนะครับ แต่เป็นเหมือนปรากฏการณ์ทางความเชื่อ แล้วก็เอ่อสังคมย่อยๆ ของนักสะสมด้วย ทั้งเรื่องราวของหลวงปู่ทิมเอง มวลสารที่แบบว่าท้าทายความเข้าใจทั่วไป ประสบการณ์ที่ดูเหนือธรรมชาติ แล้วก็ยังมีความซับซ้อนในตลาดพระเครื่องอีก
ใช่เลยค่ะ มันรวมทุกอย่างไว้ด้วยกันจริง ๆ ทั้งศรัทธาในตัวพระเกจิอาจารย์ ความหวังในเรื่องพุทธคุณ แล้วก็กลไกของวงการพระเครื่อง แม้ว่าจะมีรายละเอียดปลีกย่อยที่ยังถกเถียงกันอยู่ แต่ว่าแกนกลางจริง ๆ ก็คือความเชื่อมั่นในบารมีของหลวงปู่ทิมอะค่ะ
ครับ ก็น่าคิดนะครับ สุดท้ายนี้ว่าจริง ๆ แล้วอะไรคือสิ่งที่ทำให้วัตถุมงคล แล้วก็เรื่องราวเหล่านี้ยังคงทรงพลังอยู่เสมอเลย ทั้งที่เวลาผ่านมาเกือบจะ ห้าสิบ ปีแล้ว มันเป็นเพราะความขลังของมวลสาร หรือว่าเป็นเพราะพิธีกรรมที่เข้มขลัง หรือว่าจริง ๆ แล้วมันอยู่ที่พลังศรัทธาอันแรงกล้าของผู้คนเองที่ส่งต่อกันมา แล้วก็หล่อเลี้ยงตำนานนี้ให้ยังคงอยู่ อันนี้คงเป็นคำถามที่เอ่ออาจจะไม่มีคำตอบตายตัวนะครับ แต่ก็น่าทิ้งไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ จริง ๆศรัทธาก็เป็นเรื่องส่วนบุคคลมาก ๆ นะคะ แต่การที่เราได้มาพิจารณาข้อมูลรอบๆน่านแบบนี้ ก็ช่วยให้เรามองเห็นมิติต่างๆ ของปรากฏการณ์นี้ได้ชัดเจนขึ้นค่ะ
ครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลแล้วก็มุมมองที่น่าสนใจมากๆเลยครับ
ยินดีค่ะ